สวัสดีครับทุกคน มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาให้ชม หลวงพ่อพัฒน์ รุ่นมนต์พระกาฬ99นะครับผม เหรียญนี้ก็ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ผมก็ได้มานานแล้วไม่มีโอกาสรีวิวเหรียญนี้ มีว่างก็ มาเปิดให้ชมกันนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับหน้ากากเงินนะครับผม สวยๆนะครับ หมายเลขโค้ดก็428นะครับผม แล้วก็ตอกยันตรงนี้นะครับ มหาอุดครับผมสายมหาอุดครับปิดตาครับ มนต์พระกาฬ99นะครับผม เหรียญเสมานะครับผมสวยๆนะครับ รุ่นนี้จะเป็นงานหน้ากากเยอะมากนะครับผมรุ่นนี้ ดูนะครับหน้ากาก ลอยๆเลย โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผม คลิปต่อไปผมจะนำเหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นไหนมาแบ่งปันกันชมนะครับก็กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม